สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ กลับมาพบผม Sir Uric เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Unturned เวอร์ชัน สามจุดเก้าจุดเก้าจุดสี่ นะฮะ มาดูกันว่ามีอะไรใหม่ โอ้โห โดนทักทายละ อืม ตายแย่ตายเย็น ตายแย่ตายเย็น เราไปดูกันก่อนว่ามีอะไรใหม่ สำหรับเวอร์ชันนี้นะฮะ มีอะไรใหม่ไหม ก็มีสิ่งที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นมาอย่างหนึ่ง ก็คือระบบการค้าขายนั่นเองนะฮะ ระบบการค้าขายก็ไม่ยากกินอะไร เพียงเรารู้จักคำสั่งแค่นั้นเอง เราก็สามารถที่จะค้าขายได้แล้วนะฮะ เช่นว่าเราเก็บของมาได้เงี้ย มันเยอะใช่ไหม เราก็ขายให้กับโปรแกรมหลักไปซะ หรือไม่ก็ทิ้งไป เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันยังขายไม่ได้นะฮะ ในตัวผมตัวนี้ก็ไม่มีอะไรขายได้เลย บอกตรงๆ ขายยังไง ขายยังไงก็คือกด enter ขึ้นมาแล้วก็ slash sell แล้วก็ใส่ เรียกว่าอะไร รหัสของสิ่งที่เราจะขาย การไปดูรหัสของมันเนี่ยก็คือไปดูในเว็บไซต์ที่ผมแปะไว้ข้างล่างวิดีโอนะฮะ ไปดูได้ แล้วก็คำสั่งก็จะแปะไว้ข้างล่างด้วย sell เงี้ยที่ว่าเราได้มาคืออะไรล่ะ คือตัวนี้ไปแล้วก็กดขายมันก็จะขายให้เราไปเลย แต่นี่คือมันไม่มีนะฮะ หรือถ้าเราอยากจะซื้อเราต้องรู้กันว่าของที่จะซื้อเนี่ยมันคืออะไร มีรหัสว่ายังไง แล้วก็ buy ง่ายๆ แล้วก็ space bar ทีหนึ่ง วรรคขึ้นมาทีหนึ่ง แล้วก็ใส่ที่เราต้องการซื้อกดไป เราต้องรู้ด้วยว่าค่าเงินเรามีอยู่เท่าไหร่ตอนนี้นะฮะ การดูเงินก็ง่ายๆนะฮะ คือใช้ตัวนี้ นี่ผมมีอยู่ สี่ร้อยสิบเจ็ดจุดสี่หก UGold นะฮะ คือคำสั่งรหัสอะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวผมใส่รหัสไว้ข้างล่างให้ดูแล้วกัน ตายหมู <laughs> ตายหมู เอ้ย ไม่ได้เจอผมคนว่ะ อ่า ทีนี้มันไม่มีของอะไรให้เราพอที่จะขายได้เลยนะฮะ เพราะปืนบางอันนี่ก็ไม่สามารถขายได้ นั่นเอง ผมไปดูกันว่าในนี้มีอะไรให้เราสามารถขายได้บ้าง กระสุนก็หมด ไม่อยากเอามาโชว์เลย เจออะไร เจอเลื่อยพี่น้อง โชคดีชิปเป้งเลยวันนี้ มาเจอเลื่อย ผมยังได้ปืนสั้นสักกระบอกหนึ่ง จะได้ลองขายดู แม่เจ้า ซอมบี้เจอ อู้ ซอมบี้มาแล้ว ซอมบี้มาแล้ว ไม่ได้แดกหรอก โอ้โห ธนูดำเพียบเลย ขายได้ไหมวะเนี่ย แต่นี้ต้องรอซอมบี้ออกไปจากที่นี่ก่อน มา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 โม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 มามามา หิวข้าวด้วยวะหิวน้ำหิวข้าวด้วย ไปละกู ของเต็มด้วย หน้าไม้ได้ธนูดำมาอันหนึ่ง ธนูนี้มันขายได้ไหมวะ ไอตัวธนูมันรหัสสามห้าเจ็ดนะฮะ ไปดูกันว่าขายได้ไหม อู้ขายได้นะฮะ ราคาสิบเก้านะฮะ ซึ่งก็ แพงนะเนี่ย ลองไปดูกันว่าเหลืออีกสองอันเนี่ยเราจะมาขายได้ไหม ตัวนี้มันรหัสสามสี่หก ดู สามสี่หก อู้ขายได้ ราคาสิบเก้า UGold นะฮะ ยูทอร์เรนต์ อ่าไม่ใช่วะ อะไรนะ ยูฟันนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไปดูกัน ผมเหลืออีกสองอัน เก็บมาขายไม่ให้หมด เฮ้ยเฮ้ยเก็บเก็บ ซอมบี้มาทวง เสื้อผ้าเสื้อผ้า ไม่มีอะไรละ อยู่น้ำตายแล้วมั้งกูว่านี่ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะฮะ ของที่เราต้องการ ในเมืองนี้ก็ไม่มีอะไรสามารถที่จะมา ยุ่งกับเราได้แล้ว เราได้ของมาขายแล้ว ขายของขายของขายของ แต่มันขายได้ทีละอันเนี่ย ปัญหามันคือมันขายได้ทีละอันไง ไม่ไม่รู้วิธีขายได้ทีเยอะๆนะ ไม่รู้ ถ้าถ้ามียังไงก็บอกบอกกันด้วยนะ นี่คือสิ่งที่ได้มาใหม่นะฮะ ในการค้าขายนั่นเอง เราขายได้ซื้อได้นะฮะ แต่เราต้องรู้รหัสแบบนี้ก่อนนะ สมมติว่าต้องซื้อธนูเงี้ย แต่เราต้องดูเงินเราก่อน ก็คือผมดูอย่างงี้ balance เอง ที่จะดูเงิน รหัสการดูเงิน แล้วก็สามารถตรวจราคาได้นะฮะ ตรวจราคาได้เช่นกัน อ่า รหัสอะไรนะ ผมก็จำไม่ได้ แล้วก็ใส่รหัสที่เราต้องการ เช่น สามห้าเจ็ด อ่า นี่ก็เป็นราคาธนูดำนะฮะ ถ้าซื้อก็ราคาหนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ถ้าขายคืนห้าสิบห้านั่นเอง นี่คือราคาที่เราอยากรู้ แต่เรามีเงินเท่าไหร่เราก็ซื้อไป ก็ดูเงินได้ เนี่ยเราก็มีอยู่ห้าร้อยสี่สิบสี่ ผมก็ซื้อได้สบายถ้าต้องการซื้อนะฮะ แล้วก็ปืนอย่างอื่นเราก็ไปดูรหัสได้ อ่า ในเว็บไซต์ที่ผมแปะไว้ข้างล่างนี่คือสิ่งที่มาใหม่ในเวอร์ชัน สามจุดเก้าจุดเก้าจุดสี่ นี้นะฮะ เป็นสิ่งที่ เพิ่มขึ้นมาให้เราแบบน่าเล่นขึ้นนะฮะ การค้าขายในเกม อ่า โอเคนะแต่ผมก็แนะนำอย่างหนึ่งนะฮะ การเล่นเกมนี้ ถ้าเราไม่มีเข้าเมืองเข้าเมือง เอาเบอร์รี่มากินได้นะฮะ มันก็เพิ่มอะไรให้เรามากมายเลย ลดความหิวอะไรด้วย นี่ นี่เพิ่มเลือด อันนี้ยังไม่แจ๋ว เพิ่มเลือด เพิ่มเลือด เอาสีนี้ดิ ไม่ใช่ว่าเมาอย่างเดียวนะครับ ให้ประโยชน์ด้วย อ่า นี่เมา เมาแต่มันเพิ่มอาหารแล้วก็เพิ่มน้ำให้ด้วยนะ แล้วก็แก้ขัดไปได้เมื่อเจออยู่ในป่า แต่ทางที่ดีเราควรที่จะเอามาคราฟก่อน ถ้ากินเลยมันก็ลำบากหน่อย การคราฟก็ง่ายๆ ก็เหมือนกับทำยาแหละ เบอร์รี่ไหม ก็มาคราฟซะ จะได้อันหนึ่งเข้ามานะฮะ คราฟซะนี่เอง กินเข้าไป โอ้โห นี่ลด ลดพิษด้วยฮะ ลดพิษด้วย ดีมาเลย โดยเฉพาะผมแนะนำเลยนะ สีเขียว สีเขียวนี่โคตรลดพิษเลย สีเขียวเนี่ย เนี่ยตัวนี้เจ๋งมากเลย ลดพิษแบบเจ๋งอ่ะ ดูนะเจ็ดสิบนะตอนนี้นะ โอ้ ดูนี่ กลายเป็นเก้าสิบ แล้วก็ไม่หิวด้วย แต่ผลข้างเคียงคือเมาฮะ เมาฮะ วิ่ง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 นะฮะ โอเคนะ สำหรับข้อดีของเวอร์ชันนี้นะฮะ แล้วก็มีแถมพิเศษคือการมึนเมานั่นเอง อ่า ก็ยังไงก็ขอให้สนุกการเล่นเกมนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะฮะ ผมก็ขอขอบคุณนะฮะ สำหรับทุกการรับชมนะฮะ ขอบคุณมากๆนะฮะ สำหรับทุกการติดตามนะฮะ สุดท้ายนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ